คืออะไร
ไม่รู้เต้ยหน้าเปลี่ยนไป ใครก่อนเต้ย พี่วัด อุ๊ย หัวใจกูจะวาย ไม่รู้ใครวะ ใครอ่ะ
สวัสดีครับ เธอ ถ่ายคลิปก่อน
แล้วเธอบอกว่าไม่
มานั่งแกะเล็บอะไรตรงนี้
แล้วเธอบอกว่าไม่ต้องเอาแบบทางการอะ
ไม่ใช่อย่างนั้น
คือวันนี้นะคะทุกคนวันใหม่อ่ะจะมีแผนมาแกล้งพวกพี่ๆช่อง Youtuber ทุกๆคนนะคะไม่ว่าจะเป็นช่องเอ่อติมคุงนะคะช่องสกาเลเก
อือฮึ เออ เออ้อะไรเออนั่นสบันโก
นะคะ ช่องเก๋ไก่อะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ห้ามหน่อยเหรอ
ไม่ห้ามตอนนี้เต็มที่รู้จักเขาอะ
อ่ะเข้าเรื่องเลยดีกว่านะคะวันนี้วันใหม่อ่ะจะมาแกล้งพวกพวกพี่ๆ Youtuber นะคะพวกพี่ละคังพวกพี่แอ็กซ์เดตพวกพี่แมมมอสอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ช่องอื่นๆด้วยนะคะโดยการที่เราจะมาแกล้งไงคอยติดตามดูนะคะ
อืม อือฮึ ใช่ บอกเขาสักหน่อยไหม
บอกเขาสักหน่อย
นี่ผมไปเจอคลิปลุงคนนี้เลยไปดูใน TikTok แล้วเขาโทรไปแกล้งเพื่อนเออแล้วก็จะโทรไปแกล้งพวกพี่ๆ
เออ
Youtuber ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผมลองซ้อมกับวันใหม่แล้วเมื่อกี้มันได้
อืม อืม
โอเคเดี๋ยวไปคนแรกกันเลยนะครับช่องแอคเซเดตไหม
วู
เอาพี่โน้ตหรือพี่บีพี่บีเลย
้ พี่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 ชอบปั่น
เออ ชอบปั่นดีนักใช่ไหม
เออ
เรียบร้อย โทรไปแล้วทุกคน
ว่า อุ๊ย ใครก่อนเต้ย
วางสายหนี เดี๋ยวโทรไปใหม่เดี๋ยวโทรไปใหม่
นี่ตั้งเร็วเร็วเร็ว ตั้งบน
เอา พี่วัด เต้ยเป็นบ้าบอ
สวัสดีครับ
นี่อะไรเนี่ย
สวัสดี
อะไร เนี่ย
ถ่ายคลิปแกล้ง
จริงวะ นะ ไอ้บ้านี่ตลกเนี่ย
พี่โน้ตอยู่ไหนพี่โน้ตอยู่ไหน
พี่โน้ตอยู่เซเว่น
โอ้ย
เอาเหรอแล้วพี่โน้ตพี่โน้ตมาทักทักหาหน่อยนะ
เออได้ได้
ทักทักแบบจุดๆแบบอะไรแล้วผมโทรไปหาพี่โน้ตโอเค
โอเค
นี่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 
ค่ะ
นี่
เขายังอยู่นะ
ตลกว่ะแล้วมองหน้ากูด้วยนะ เออเออเดี๋ยวบอกพี่โน้ตเดี๋ยวบอกพี่โน้ต
โอเคครับโอเคครับ
เฮ้ยไม่ต้องบอกพี่โดนไม่ไม่ไม่ต้อง
เออไม่เดี๋ยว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 จุดจุดไป
โอเค
โอเคโอเคครับ
โอเคค่ะค่ะ
สงสารพี่พีอ่ะ
เอาใครต่อดีพี่แพรวพี่แพรวผมจะยากก่อนเลย
พี่เบล รีบรีบกดนะ นั่นนั่นข้างบน
อะไร คืออะไร
ไม่รู้เต้ยหน้าเปลี่ยนไป เต้ยไว้หนวด
อะไรอะ
อันนี้เต้ยไง จำเต้ยไม่ได้เหรอ
สงสัยจัด
อะไรดีคืออะไร
เราคุยกับฝรั่งเรามั่งบอกว่าเต
ไม่อยากเข้ากล้อง
้ย ดูมันไม่พูดด้วยนะคือมัน
เหรอ อะไรดี คืออะไร
ข้างไง
ก็คืออะไร
จำน้องไม่ได้เหรอก็เนี่ยเต้ย เนี่ยตัวอยู่ดูโทรศัพท์เขาเขาก็ทำเป็นไม่พูดอีกเอาคืนมา ฮัลโหลอันยองอันเซโย อะไร
ชื่ออะไร
โอ้ตายไปแล้ว
วางสายนี่ ยังชอบเลย เดี๋ยวโทรไปอีกรอบหนึ่งนะทุกคน
บนบน
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คิดถึงนะคะ
ทำอะไรอยู่ครับ
โกนหนวดบ้างนะคะไม่ชอบผู้ชายไว้หนวดค่ะ
อุอุรินตัมปะอิกริดาสัมมานิกริบัตังตีนอนนอนมวยอะไร
ตำป้องตำป้าอะไรชอบกินตำป่า
รอยน้อยต้อยเมีย สวัสดีครับ
จะคุยกับเราหรือคุยกับผัว
สวัสดีครับ
อ้าว แน่
เมื่อกี้เป็นอะไรกัน
ผัวคิดว่าคุยกับคนอื่น
โอ้เกือบโดนพี่เอิร์ธกระทืบแล้ว
กระทืบมัน
กระทืบพี่อะไร ถ่ายคลิปแกล้งเฉยๆนี่เขายังอยู่อยู่นะเนี่ย
บอกเขาว่าคิดถึงมาก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวอยู่ไหน
พี่เอิร์ธเดินพี่เอิร์ธอยู่ไหน
ไปไหนแล้วก็ไม่รู้
โอ้
เอิร์ธ
บอกให้หวัดดีลุงผมสักหน่อย
เอิร์ธไอเอิร์ธ
ถ่ายคลิปอยู่
ที่รักค่ะ
ไม่มาแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคแค่นี้เลยจะไปแกล้งช่องอื่นละ
ได้เจอกัน
เออไปใครต่อดี
พี่วิวมั้ง
เฮ้ยพี่เบลเราพี่เบลไม่ออนอ่ะเฮ้ยแต่ไม่เป็นไรพี่เบลเคยโทรมากวนพี่ตอนดึกอยู่
อืม
มา ไป ปิดเสียงก่อนปิดเสียงก่อน พี่เบลนอนแล้วหรือเปล่า
อีกอีกสามวิถ้าไม่รับคือจะวางอะนะ
อีกสามตื้นนะ
พอพี่เขานอนแล้วพอ
โอ้
โอเคช่องระฆังอดเลย
เอ้าพี่เบลนอนแล้วใครดี
เป็นอะไรเนี่ยเดี๋ยวเป็นอะไรก่อน
พี่นี่ก่อนปะพี่ฟ้าพี่ฟ้าพี่ฟ้า
พี่ฟ้าเลยเหรอ พี่ฟ้าเลยเหรอ
ไปเลยอย่ารอไปฮะช่อง The Best โอ้
เกรงใจเขาด้วยไม่อยากโทร
อืมมึงน่ากลัว เออครับ ใครเนี่ย เขาคือใคร
แล้วบอกไป
ปิดกล้อง
เล่นไปแล้วใครเนี่ย
สวัสดีครับ
เขาเล่นไป
ใครอ่ะ
ฟ้าเดี๋ยวนี้ฟ้าไม่มาหาลุงเลยนะ
หน้าลุงคือแก่มาก
ฟ้าบอกว่าสเปคฟ้าเลยอย่างนี้ฟ้าชอบ
พอหน้าเป็นแบบนี้ก็เลยไว้หาเด็กนี่ไง
ว้าว
ลงมาในไหนนะพี่
เล่นอะไรกัน
แกล้งเล่นเฉย ถ่ายถ่ายคลิปแกล้งเฉยๆ
โอ้บ้าจัดเลยอะนะ
บ้าจัดเลยเบสโอเบสโอวี
หลบลุงด้วย หลบลุงนี่หลบลุง
สวัสดีลุงยัง
สวัสดี โอ้เหมือนเกินอ่ะ
โอเค
พี่เบลนอนแล้วเหรอ
พี่เบลพี่เบลนอนยัง
น่าจะยังพี่ลองโทรไปดูครับ
โอ้โดนไปแล้วไม่ติดเกรงใจ
เมื่อกี้โทรไปมันไม่ไม่ติดอะสงสัยจะนอนแล้วมั้ง
ไม่เป็นไร
โทรย้ำเลยพี่โทรย้ำเลย
อุ้ยไม่เอาเกรงใจ
เอาอะไร โอเคครับขอบคุณขอบคุณมากครับ
ครับครับพี่เต้ยไว้เจอครับ
ครับโอเคเบสครับ
พี่ฟ้าแกเพิ่งเล่นมา
เออได้ยินแว่วๆว่าพี่ฟ้าบอกว่าเขาเพิ่งเล่นมาอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืมต่อมาเป็นช่องอันอันนะคะทุกคน
ครับ
เออ โทรหาแก อะไรวะมันจะแกล้งอะไรกันเนี่ย อะไรไอ้ที่หน้าแบบหื่นมากเลยใครวะ ตัวมันแกล้งเราเปิดเสียงดิ
ไม่มีเสียง
อะไรวะฮัลโหล
น้องอันครับน้องอันครับ
เฮ้เฮ้
น้องอันครับ
ฮัลโหลตัวมันพูดมานี่ไง
กระมอยประคเนจังโรมังบริงกัง
ไม่ใช่แล้วเนี่ย ไอ้บ้าตกใจหมดตัวหน้าเหมือนหน้าเหมือนโรคจิตเลยอ่ะเพิ่งอาบน้ำเสร็จโทรมาทำไม
ทำไรอยู่ครับ อ๋อเดี๋ยวนี้ไม่มาหาลุงเลยนะทิ้งลุงคนเดียวเลยนะลุงอุตส่าห์ให้ตังค์ส่งเรียนนะ
อุ้ยน่าเกลียดเลย ตัวหน้าตาน่ากลัวเหมือนอีบางไข่โรตีเลย
ทิ้งผัวแล้วไม่อยู่กับลุงเหอะลุงขอร้องละ
ทำไมเลวอย่างนี้ล่ะลุงแล้วเมื่อไหร่ลุงจะออกล่ะ
ไม่ออกอะเออทำไงก็ไม่ออกอะเอ้ยคนละลุงแล้ว
ลุงอยู่มาเจ็ดปีแล้วนะ
ขอขออนุญาตวางสาย สวัสดี
ตัวมันแกล้งเราแน่เลย
แอปอะไรอ่ะ
ถ่ายคลิปแกล้งก็เฟซบุ๊กไง
ตัวหน้าเหมือนบังโรคจิตเลย
ว่าไปหน้าตาคล้ายๆพี่ตั้มอยู่นะ
ลุงลุงโกนหนวดมานะ
<laughs> ใครก็ว่าอย่างนี้ละลูกเอ้ย
อุ้ยตัวลุงแบบเนี่ยนะ
แอปมันคือแอปอะไรอ่ะ
มันแอปในโทรในเฟซบุ๊กอ่ะ
เฟซเฟซบุ๊กโทรแกล้งเฉยๆ
ใช่ไม่กล้ารับตอนแรกคิดว่าแบบว่ามันไม่ขึ้นชื่อคนโทร
อ๋อ โอเคแค่นี้แหละ
ครับ
พี่อันตกใจกำลังอาบน้ำอยู่เลยทุกคน
สองคนนี้เขาชอบรู้ทันนะพี่แนนพี่แนนพี่แนนต่อไปเป็นพี่แนน
อ่ะพี่แนนพี่แนน
นั่นน่ะ
หัวใจกูจะวาย ไม่รู้ใครวะ ใครอ่ะตัวเอง
โอ้ยหายไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่แนนตกใจพี่แนนขอโทษ
อีกสักรอบ
ไอ้ใส่ใส่อีกสักรอบหนึ่งอีกสักรอบหนึ่ง
ชัวร์มากเลยรู้ว่าเขาตกใจกันใจนี่
พี่แนนเป็นไรอ่ะ
ฮัลโหล
เป็นไร
มาก็เดินอย่างเงี้ยคืออะไรเป็นไร กลัวอะไร
อย่าหันมา
กลัวอะไรใช่
ตัวอะไร
หัวใจจะวาย
จริงป่ะ
เออ เมื่อกี้เขาผี
ทำไมเป็นไร
ใจพี่ตะตุ่ม
ไหนพี่พี่ขอ
ใช่ใช่หน้านี้เปล่า
ใครวะน่ะ
ทำอะไรไม่ใช่แอปอะไรไม่รู้
เป็นแอปเฟซเป็นแกล้งแบบแกล้งเฉยๆพี่แนนตกใจ
ทำไงวะน่ะ
เออตกใจ
ขอโทษขอโทษเพิ่งถึงบ้านเหรอ
ใช่ใช่
ยิ่งทางมืดๆอยู่ตอนโทรมา
<laughs> ไข่วะเนี่ย
โอเคแค่นี้แหละขอบคุณมากครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้นายบอกเฮ้ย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 ไข่วะรีบมา
<laughs> ตกใจจนรีบวางครับพี่แนน
ก็ยังว่าชื่อชื่อเฟซเป็นชื่อเต้ยเลยแล้วทำไมเป็นใคร
โอเคโอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อะไรวะ
ทิ้งท้ายทิ้งท้ายเลยนะมันชิบหาย
เหลือใครพี่ปุ้มพี่ปุ้ม
ตามใจเธอ
เออ
จัดไปทุกคนเรื่องนี้ว่ามันไม่เกี่ยวนะ
อุ้ย
พี่ปุ้มเอาใหม่เอาใหม่
ไลฟ์โมเร็ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เต้ย
สวัสดีครับคุณปุ้ม
ตกใจหมดเลยเมื่อกี้อะ
เฮ้ยกล้องดิ
เต้ย
ทำอะไรอยู่ครับวัยรุ่น
เต้ยไม่ต้องตกใจหมดเลยเมื่อกี้เนี่ย
ขมมพระกรอยเตรียมริญมะตรงทรงเรียงบารามบานครอยตมะ
เออ เปิดมาแล้วแบบว่าเฮียใครวะเนี่ย หายหันหน้าหันหนีแม่งเลย
หันหนีเลยนะ
เออเมื่อกี้หันไปยังไงว่าเออไอ้เฮียใครวะใคร
ยังยังไม่ทันยังไม่ทัน
แม็กเต้ยโดนแฮ็กเหรอวะหรือว่าอะไร
นึกว่าหลับแล้วจานแม็กล่ะจานแม็กล่ะฝากออกช่องหน่อยเร็วโหจานแม็กออกออกยูทงยูทูบถอดถอดเสื้อ
โอ้ยตกใจหมดเลยเต้ยตกใจจริงเห็นหน้าว่าไอ้เหี้ยใครวะ
ยังไม่กลับนะเนี่ยยังไม่กลับนะเนี่ย
โอ้โหโคตรงงอ่ะ
ผมหล่อปะ
เออเหมือนเหมือนกันเลยอ่ะ
เฮ้ยคุณตาถึงเนี่ย
แม็กบอกว่าเนี่ยเห็นเขาใน TikTok ถ้าแม็กไม่บอกพี่ก็ไม่รู้
ใช่
หล่อโอ้จานแม็กไม่น่ารีบเลย
อัดคลิปบอกด้วย
คิดว่าใครไม่รู้ว่าเต้ยส่งมาเนาะ
อัดคลิปอัดคลิปอัดคลิปอยู่โอเคแค่นี้เรียบวันดีครับ
เจครับ
ขอบคุณครับ
อ้าวทิ้งทวน
อ้าวอ้าว
กูว่าจะไม่แล้วนะ
อืม ที่อะไรเนี่ย
ขโมยพระตรีนไม่ในกรมตมะสริงกามะตรีแม่บรพระเมียงครย บอกบีมาหาลุงหน่อยลุงคิดถึง
เชี่ยตกตกใจเพราะว่าใครวะใคร
โอ้พี่บีรู้นะพี่บีบอกอ่ะ ไปไหนมาท่าน
มาโทรแล้วเหรอ
โทรไปหาพี่บีมาแล้วพี่บีตกใจอ่ะ
ไม่เมื่อกี้ก็สะดุ้งอยู่
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
ดูหน้าดิ
แม่งยังแอบอยู่เลยเนี่ยไม่ไม่ไปไหนเลยเนี่ยโอเคแค่นี้แหละขอบคุณครับขอบคุณครับ
หาทำ
โอเคโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับก็ อี พี หน้าเห็นเธอบอกว่าจะให้ไปแกล้งแม่ใช่ไหม
แกล้งแม่แกล้งแม่แกล้งป้าแกล้งหนา
อืม อืมแต่ตอนนี้พลาดไปกี่ช่องนะ
พลาดไปมีช่องพี่เบลช่องละคังแล้วก็ช่องวิชูแล้วก็ช่องหอนโจ
อ่า เออ ใช่เพราะว่าเขาอาจจะหลับกันแล้ว
อาจจะหลับแล้วอย่างงี้โอเคไปค่ะบ๊ายบาย
อ่า
Everybody shake it, baby.